I'm going to show you how do we make our burgers here at Smash Daddy's. Meat on the grill. Nice hot grill. We use our smash bat. Ready? 1, 2, 3.
ลักษณะของ smash burger ก็คือการกด burger ให้แบน การคลุกให้ทั่ว คือทำทั่วแล้วมันก็กรอบนอกนุ่มใน มันเป็นวิธีการทำเขาเรียกว่า smash burger originate มาจากอเมริกาคำว่า daddy คือมันสองคนไง <laughs> คิดไอเดียด้วยกันไง ก็เลยเป็น daddies ขึ้นมา
My name is John Jasons. I'm the chef at Smash Daddy's, and today I will show you how we make our smash burgers. Smash the burger with this, and then what happens is it creates a nice caramelization of the meat, which brings out the flavor. Smashy sauce, pickles, house-made pickles, a little bit of onion. Beef goes on top. I just do one.
เมย์เซนอองนะคะ เป็นหนึ่งในเจ้าของของร้าน Smash Daddy Burger ค่ะ ทำไมถึงเป็น burger เขาชอบกิน burger มาก แล้วตัวเมย์เองอ่ะจริงๆ ไม่ได้ชอบกิน burger ขนาดนั้นตอนอยู่อเมริกา แต่พอมากิน burger ของจอนอ่ะ คือแบบฉันกิน
I've always loved burgers. Burgers are my passion. I started in fine dining, and I always had an itch to do simple but well executed American food.
จอห์นเนี่ยค่ะเป็นเชฟ มาจากอเมริกา แล้วจอห์นเนี่ยเขาเคยทำงานที่เหมือนมิชลิน restaurant ร้านอาหารที่มีมิชลินด้วย แล้วก็เคยเป็นเชฟที่ Google มาก่อน เหมาะสำหรับกินเข้าไปแล้วกัดแล้วพอดีคำเพราะถ้าเห็น burger ธรรมดาตามร้านต่างๆ มันจะแบบเนี้ยแป้งประมาณเนี้ยแล้วตัวแป้งเนี้ยจริง ๆ แล้วอ่ะ คือ bake มาสำหรับ Smash Burger โดยเฉพาะ มันเป็น Angus อารมณ์ Angus beef อะเนื้อมันดีมาก เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เห็นเป็นก้อนเหมือนคนอื่น เป็นเนื้อ New Zealand Angus Beef เมนูแนะนำนะคะ ก็เป็นของที่ร้านนี่คือคลาสสิก เรียกว่า Smash Daddy Burger อีกตัวคือ Sweet Baby JJ Sweet Baby JJ เนี่ยคือชื่อเนี้ยคือจอห์นเนี่ย เขาคิดสูตรเนี้ยขึ้นมาประมาณ 20 ปีละ เนาะแล้วเขาก็แล้วมันเป็นเหมือน namesake ของเขา คนที่กินเจค่ะหรือชอบกินเจ หรือว่าเป็นสาย healthy เนาะจะมี vegetarian ซึ่งเป็นเมนูชื่อว่า Silly Rabbit ตัว Silly Rabbit เนี่ยที่ร้านก็ทำเองอีกไม่ใช่ patty ที่ไปซื้อมาจากข้างนอกนะแต่เป็น patty ที่ทำมาจาก ingredient สำหรับ vegetarian โดยเฉพาะ ที่ร้านเนี่ยก็จะมี milkshake หลายตัวเลยจริงๆ แล้วมีเยอะมากถ้าเข้ามาดูเมนูที่ร้าน แต่แนะนำว่าทำจากไอติมจริงๆ ถามคนเลยชอบสีชมพู แล้วเมย์ก็เป็นคนที่ชอบสีชมพูมาก ก็ตอนที่คุยกับดีไซเนอร์เกี่ยวกับที่ร้านเนี่ย ก็บอกว่าอยากให้มีสีชมพูด้วย แล้วด้วยความที่โลโก้เราเป็น retro ก็กลายเป็น retro diner ร้าน Smash Daddy นะคะ เราเปิดอยู่ตรงถนนห้วยแก้ว ถนนห้วยแก้วข้างๆปั๊มเชล ใกล้ๆนิมมานเนาะผ่านกาดสวนแก้วเก่ามา แล้วก็จะเป็นร้าน Smash Daddy เป็นร้านสีชมพู แล้วพอผ่านร้านไปเข้าซอยตรงร้านสมุดล้านนา ก็จะมีที่จอดข้างทาง เยอะแยะมากมายเนาะ ประมาณเที่ยงถึง4 ทุ่ม วันอังคารถึงวันอาทิตย์
Eating Out Map.
Eating out map.